อ้าวตองไม่ได้เจอกันนานเลยอะไม่มีกินหรอถึงมาเป็นเด็กเสิร์ฟอะเป็นแค่เด็กเสิร์ฟมาพูดแบบนี้กับลูกค้าได้ไง
อย่าไปบอกใครนะว่าเราอ่ะเป็นเพื่อนกับเธอ
เราอายที่มีเพื่อนจน
เหม็นสาบคนจน
เธอไม่ใช่เจ้าของร้านไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยหิวข้าวมากเลยอะ
เออใช่ไหมหิวมากเลย
โห แต่ร้านนี้สวยเนอะ
เออร้านนี้สวยมากเลยอะ
แต่ร้านนี้อร่อยมากเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ
อ้าวตองไม่ได้เจอกันนานเลยอะยังดูจนเหมือนเดิมเลยเนาะไม่มีกินหรอถึงมาเป็นเด็กเสิร์ฟอะ
ใช่ใช่ดูอย่างเราสิมีกินมีใช้ไม่เห็นต้องลำบากมาเป็นเด็กเสิร์ฟเลย
นี่เธอสองคนไม่ได้เจอตั้งนานก็ยังปากดีอยู่เหมือนเดิมเลยเนาะ
เอ๊ะเป็นแค่เด็กเสิร์ฟมาพูดแบบนี้กับลูกค้าได้ไง
อย่าไปบอกใครนะว่าเราอ่ะเป็นเพื่อนกับเธอ
ใช่ใช่อย่าไปบอกใครนะว่าเป็นเพื่อนกับเราอะเราอายที่มีเพื่อนจน
เหม็นสาบคนจนเหม็นสาบคนจน
เราอายที่มีเพื่อนจน กินดีกว่าติ
ค่ะ
ร้านนี้อร่อยมากเลยอะ
เออทำไมฮะหมูก็นุ่มๆเส้นก็อร่อยอร่อย
จริงแล้วผักนะลวกกำลังพอดีด้วย
อืม
อืม
อืมอร่อยมากเลยอ่ะอิ่มแล้วอ่ะ
เอออิ่มเหมือนกัน
พี่คะเก็บตังค่ะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อุ้ยพี่อาตังลืมเอาตังมาพี่อาใจก่อนนะ
อ้าวติงพี่ก็นึกว่าอิงติงเอาตังมาแล้วพี่ก็ไม่ได้เอามาเหมือนกัน
อ้าวทำไงอ่ะ
ไหนบอกว่ารวยไงแค่ร้อยเดียวค่าก๋วยเตี๋ยวยังไม่มีตังค์จ่ายเลย
พี่ยาจ่ายสิติงอาตา
ไม่ได้เอาตังมา
ยังไม่ได้เอามา
ตกลงจะจ่ายไหม
พูดงี้ได้ไงอ่ะจริงๆเราก็มีตังค์นะแค่ไม่ได้เอาเป๋าตังค์มาเฉยๆอ่ะ
ถ้าไม่มีตังค์จ่ายงั้นพวกเธอสองคนก็ต้องไปล้างจานหลังร้านนะ
เธอไม่ใช่เจ้าของร้านไม่มีสิทธิ์มาสั่งลูกค้าแบบนี้
พี่อาติงไม่อยากล้างจานนะ
ไม่ต้องห่วงเราไม่ได้ล้างแน่นอน ไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้
ได้ แม่คะ
ปายูนี่แหละเจ้าของร้าน แล้วอองตองก็คือเจ้าของร้านคนหนึ่ง
อ้าวทำไมไม่บอกเราอ่ะไม่ว่าเป็นเจ้าของร้านอ่ะ
เอออองตองเราก็เป็นเพื่อนกันนะเดี๋ยวครั้งหน้าเราเอามาจ่ายให้นะ
ไม่เป็นไรหรอก ยาย่ากับอีติง มื้อนี้ถือว่าปายูเลี้ยงก็แล้วกันในเมื่อไม่มีเงินจ่าย
ขอบคุณค่ะ
อ้าวแม่ทำไมไม่ให้ยาย่ากับอิงติงล้างจานอ่ะยาย่ากับอิงติงไม่จ่ายตังค์นะ
แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ
ฉันไม่อยากมีเพื่อนที่ดูถูกคนแบบเนี้ยออกไปจากร้านเถอะ
อองตอง ในเมื่อเพื่อนเขาสำนึกผิดแล้วอะหนูก็ควรจะให้อภัยเพื่อนนะลูก
แม่ถ้าเกิดเขาคิดได้แล้วถ้าเขารู้สึกผิดจริงๆอ่ะหนูก็ให้อภัยแต่ถ้าทำแบบเนี้ยหนูก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าเขาว่าสำนึกผิดจริงหรือเปล่า
คิดได้สิคิดได้
ได้สิคิดได้สิเราขอโทษนะ
เราก็ไม่ได้รวยหรอกเราแค่อยากแกล้งตองเล่นเฉยๆอ่ะ
ใช่ใช่ที่จริงแล้วอ่ะเป็นแผนของเราสองคนเอง
ติง
ฮะ
รู้ไหมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากพี่ได้ยินมา
อุ้ยจริงเหรอ อุ้ยงั้นเราลองไปกินปะ
ได้
ปะ
โอ้ร้านสวยนะเนี่ยอ้าวปายุคะสวัสดีค่ะไม่ได้เจอนานเลยค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
จ้า
อันนี้ร้านปายุเหรอคะ
ใช่จ้ะร้านป้ายูเอง
โอ้
นู่นอองตองเสิร์ฟอาหารอยู่ข้างในอะไปหาเพื่อนสิ
โอ้โอเคค่ะวิติงพี่คิดแผนแล้วออกแล้ว
ได้ค่ะ อะไร อ๋อโอเคโอเคไป
ไปเร็ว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 
อ๋อ นี่แกล้งกันเหรอ โอ้โห ตกใจหมดเลยไอ้ย่ากับอิงติงอ่ะยังน่ารักเหมือนเดิมเลย ที่หลังอย่าแกล้งแบบนี้นะ ใจหายหมดเลย
ก็เพื่อนอ่ะเขารักหลอกจึงหยอกเล่นไงอองตอง
ก็แค่ล้อเล่น
โอ้แกล้งแรงเกิน ตกใจหมดอ่ะ มามากอดกัน เดี๋ยวหายใจไม่ออก เดี๋ยว แน่นเกิน
อ่ะปะปะช่วยกันเก็บจานไป
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
ไปย่ากับอิงติงเก็บเลย เดินตามมานี่เลยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย